The twinkle, twinkle. The twinkle, twinkle.
สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผมเองนะครับนายนัทนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเขียนแอป Android กันต่อนะครับ หลังจากที่part ที่แล้วครับ เราทำ HTTP POST ประเภท text ไปนะครับ ซึ่งมี return type แค่ text ชุดเดียวนะครับ ซึ่งนะฮะมันก็ใช้งานได้ครับพอสมควร แต่ว่าถ้าหากเราจะต้องการข้อความมากกว่านั้นนะครับทำยังไงนะครับคำตอบก็คือใช้ JSON ช่วยนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้เราก็จะมาทำ JSON นะครับ ในรูปแบบของ HTTP POST นะครับ หลักการก็คล้ายๆกับ part นี้นะครับ part ที่แล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ครับเราจะใช้โปรเจกต์เก่านะครับ โปรเจกต์เก่าคือนี่ฮะ HTTP POST นะครับ part ที่ 14 นะครับ ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้ครับ ก็ต้องกลับไปทำดูก่อนนะครับ ไม่งั้นจะทำโปรเจกต์อันใหม่นี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะ งั้นเราจะมาดูตัวอย่างที่ผมทำไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ผมปิดไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น test JSON เนาะ โอเค ผมจะเริ่มต้นที่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ โอเค เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะพบว่ามี edit text 1 อัน แล้วก็มีปุ่ม 1 ปุ่ม แล้วก็มี result เหมือนเคยนะครับ โอเค ผมจะพิมพ์ชื่อไปนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะณัฐพลนะครับ โอเค Emulator ผมมันช้าๆนิดหนึ่งโอเค ผมกด submit ไปนะครับ ก็จะพบว่าเป็นยังไงฮะ Hello ณัฐพล แล้วก็ขึ้น post complete นะครับนี่ฮะ แต่ถ้าหากผมพิมพ์อะไรดี พิมพ์ให้สั้นลงกว่านี้นะฮะ พิมพ์ว่านัทโอเค นะครับ แล้วก็กด submit ไปนะครับ ก็จะพบว่า your name is too short นะครับ ข้อความเหล่านี้มาจากไหนนะครับ ผมใช้ดูโค้ดตัวนี้นะครับ JSON ตัวนี้นะครับ คือครับเราปรับเปลี่ยนสคริปต์ PHP ใหม่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันเก่านะฮะ เรา echo แบบข้อความไปเลย แต่คราวนี้เราจะ echo แบบ JSON ที่เป็นประเภท encode data นะครับ data ของเราก็คือ array ฮะ array ของเราอยากให้มีอะไรบ้างก็ใส่เข้าไปครับ อยากได้กี่ชุดกี่ข้อความก็ยัดลงไปครับ อย่างตัวอย่างนี้ครับ ผมต้องการข้อความแค่ 2 ชุดครับ ชุดแรกคือชุดที่เป็น result นะครับ ว่ามันเป็น result OK หรือว่า result error นะฮะ แล้วก็ชุดที่ 2 คือชุดที่เป็น response นะครับ response ก็คือถ้าเป็น OK ครับ response อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้า error ฮะ response ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เมื่อเรารับค่ากลับมาจากเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใน Android ครับ เราก็จะมาเช็คจาก result ว่ามันเป็น OK หรือมันเป็น error นะครับ แล้วเราก็ค่อย display ข้อความออกไปนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าหากเราต้องการจะเพิ่มนะฮะ จะเพิ่มก็ได้นะครับผมเพิ่มอีกหนึ่งแล้วกันนะ Data today วันนี้วันที่อะไรครับ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์เนาะSunday นะครับ โอเค ผมเพิ่มไปฮะ Sunday โอเค เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็ต้องมาอัปโหลดขึ้นไปใหม่นะ <laughs> โอเค อัปโหลดสักครู่นะฮะ โอเค คราวนี้สคริปต์เราอัปเดตแล้วนะครับ เราจะมาดูที่ฝั่ง Android นะครับ ผมจะใช้โปรเจกต์เก่านะฮะ นี่ฮะ โปรเจกต์เก่าของเราคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าชื่ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างแล้วก็โค้ดมันเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เรานะฮะ ตอนที่เราจะส่งไปถูกไหมครับนะผมจะเขียนใหม่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เรามี edit text 1ตัวนะครับ อันเก่าคือมีอันเดียวนะครับ ผมจะเหลือแค่อันเดียวพอ นะฮะ ก็คือมี name นะครับ แล้วก็อันเดียวนะฮะ แล้วก็เช็คว่า name มันเป็นยังไงนะฮะ ถ้า ไม่เติมก็ บอกไปว่าให้เติมหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากครบแล้วเราก็เตรียมส่งเลยฮะ อันเก่านะครับ เราใช้คลาสที่ชื่อว่า myHttp poster นะครับ ยังจำได้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มี post ok error นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มจาก poster ตัวนี้นะฮะ เท่ากับ new myHttp poster แล้วก็ส่งลิงก์เข้าไปนะครับ เนื่องจากผมใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเป็นเว็บจริงๆนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วผมใช้เป็น AppServ ถูกไหมครับ ถ้าใครยังใช้ AppServ อยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องเปลี่ยนลิงก์ให้ตรงกันนะครับ โอเค ผมจะเอาลิงก์นี้แหละนะฮะ ส่งเข้าไปนะครับ และผมก็จะแนบพารามิเตอร์1ตัวลงไปชื่อว่า time ชื่อว่า when ละกัน เมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นการบอกว่าเราส่งข้อมูลนี้ไปเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้ผมก็จะบวกเป็นเวลาปัจจุบันเนาะ วิธี get เวลาปัจจุบันใน Java นะครับ ก็มีหลายวิธีครับ แต่ผมจะใช้วิธีนี้ครับ system นะฮะ dot get current ไม่ใช่สิ dot current time millisecond นะครับ ก็จะได้หน่วยเป็น millisecond ปัจจุบันนะครับ เพื่อ ถามว่าเพื่ออะไรครับ เราใส่ when ตัวนี้ไปเพื่อว่าไม่ให้เซิร์ฟเวอร์มัน cache ครับ cache หมายถึงแบบ cache ไฟล์อะครับ ไม่ให้มันรับค่าเก่า เราจะได้แบบ รับค่าใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ poster ฮะ dot do post เหมือนเคยครับ data ของเรายังไม่มีใช่ไหม เราก็เตรียมมา data array list ประเภท name value pair Value โอเคนะครับ data โอเค จากนั้นก็ import ให้เรียบร้อยนะฮะ Control Shift O เหมือนเคยเท่ากับ new array list ประเภท name value pair นะครับ จากนั้นเราก็ add data ที่จะส่งลงเข้าไปนะครับ new basic name value pair เหมือนเคยฮะ name ของเราเราจะส่งชื่ออะไรไปฮะ เราต้องมาดูที่สคริปต์เราของเรานะฮะ ผมบอกว่าถ้าส่งโพสต์ที่ชื่อว่า name มาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับตอนส่งก็ต้องส่งชื่อว่า name นะครับ เป็น name แบบนี้นะครับ ส่วน value ก็คือจากตัวแปรของเราฮะ ตัวแปรของผมตั้งชื่อว่า full name นะครับมาก็ส่งเข้ามา โอเค เรียบร้อยนะฮะ data พร้อมแล้วต่อไปก็ handle นะฮะเหมือนเคยครับ แล้วก็ new handle ฮะ โอเค จากนั้นก็ handle message โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เราก็มา switch msg what นะครับว่ามันเป็นอะไร ก็เหมือนเคยครับ เคสไหนบ้างครับที่มันทำไปนะครับ ก็มีเคสที่เป็นโอเคแล้วก็เคสที่เป็น error นะครับ แล้วก็เคสแรกคือนะฮะ HTTP error โอเค แต่ถ้าเคสที่ complete ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโอเคนะครับ โอเคนะครับ จะลอง test ดูไหมฮะ งั้นเรามา test ดูเลยนะครับ string result นะครับ มีค่าเท่ากับmessage obj นะครับ เพราะว่าเราแนบข้อความกลับมาพร้อมกับ message ประเภท obj นะครับ แล้วก็แปลงเป็น string นะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็ toast ไปนะครับ โอเค toast result โอเค เรียบร้อยนะครับ result ของผม อ๋อ รู้สึกว่าผมทำเป็น text view ใช่ไหมครับ อ๋อ โทษทีฮะ เราก็อย่างนี้เลย result นะฮะ dot set text นะครับ มาจากตัวนี้นะครับ เรียบร้อย toast ก็ไม่ต้องใช้ละนะครับ งั้นเราจะมาดู มาลอง run ดูเลยดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ run เลยนะ โอเค run as Android application นะฮะ เดี๋ยวลองมาดู result ว่ามันจะเป็นอะไรนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่รันขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะมาลอง test ดูนะครับ ผมกดไปเลยครับ ไม่ใส่ข้อความนะครับ ก็จะบอกว่าคุณชื่ออะไร กรุณาใส่ลงไปด้วย โอเค ก็ได้ งั้นผมพิมพ์ว่านัดนะครับ โอเค แล้วก็กด submit นะฮะ เราก็จะได้ response กลับมาแล้วครับ ก็คือ result เป็น error response เท่ากับ your name is too short นะครับ แล้วก็ today เท่ากับ Sunday นะฮะ ทีนี้ครับ เราอยากได้อะไรเราก็เลือกเลยครับนะฮะ แต่ถ้าหากผมพิมพ์ไปว่า นัตตี้นะฮะเพิ่มไปอีกนะฮะ แล้วก็กด button submit นะครับ ก็จะพบว่าได้ result เป็นโอเคนะครับ response ก็คือ hello natty นะครับ แสดงว่าเราต้องเช็คจาก result ถูกไหมครับ โอเค งั้นเราจะมารับข้อความชุดนี้แล้วก็แปลงให้มันเป็น JSON object นะครับ โอเค วิธีทำก็ไม่ยากครับ ก็หลังจากที่เราได้มาแล้วใช่ไหมผมจะเอาไปเก็บไว้ที่ตัวแปรแล้วกันเนาะ response เท่ากับ string นะครับ message.obj นะครับ ตัวนี้ก็ไปก่อนนะครับ เอ๊ะนี่มัน case error นี่ครับ case error ก็บอกว่า error เลยนะครับ ถูกแล้วฮะ result dot set text นะครับ response โอเค แต่ถ้าเคสที่โอเค แสดงว่าจะมีข้อความ แล้วก็มี result กลับมาด้วย ถูกไหมครับ งั้นเราก็ทำเหมือนกันนะฮะ copy ตัวนี้มาเลย จากนั้นฮะ เราก็ เอ๊ะ อันนี้อะไร อ๋อ ชื่อมันซ้ำกันนะฮะ เอาไงดี งั้นผมเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ลบ response ทิ้งข้างบนนะฮะ เหลือแค่นี้พอ ไม่จำเป็นฮะ โอเค ได้แล้วนะครับ response นะ จากนั้นเราก็ประกาศตัวแปรเป็น JSON object นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ผมตั้งชื่อว่า object นะครับ มีค่าเท่ากับ new JSON object สังเกตว่ามี string JSON ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับ string JSON ก็คือ response ของเรานั่นแหละครับ เพราะว่าเรารับ response มาแล้วนะครับ มันถูกเก็บในรูปแบบของ JSON นะครับอ้าวตัวไหน ตัวนี้นะครับ นี่คือ string JSON นะครับ เราก็จะมาแปลงตัวนี้เป็น JSON object นะครับ แค่นี้เองนะฮะ แค่นี้ครับ ก็จะถูกแปลงเป็น JSON object แล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ surround try catch ให้มันหน่อยนะครับ เผื่อจะ error นะครับ โอเค ถ้า error ตัวนี้เราก็บอกเลยว่า Unable to convert JSON object นะครับ โอเค แต่ถ้าทุกอย่าง complete ก็อยู่ใน try เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็จะมาดูว่าเรามี JSON อะไรบ้างนะครับ เรามี result นะครับ มี response แล้วก็มี today นะครับ เราก็รับค่ามาเลยครับ ผมก็ตั้งเป็น string นะฮะ string อะไรนะเมื่อกี้ลืมละลืมเร็วจังเลย string result นะครับ Result เท่ากับ object นะครับ dot get string นะครับ ที่ชื่อว่า result นะครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ string อีกอันนึงคือ response นะฮะ เท่ากับ object dot get string ที่ชื่อว่า response นะฮะ และอีกอันหนึ่งคือ today นะครับ object dot get string ที่ชื่อว่า today ได้แล้วนะครับ จากนั้นแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย ชื่อซ้ำกันอีกแล้ว อ้าว เวรกรรม อ๋อ ตัวนี้ครับ เอ๊ะ ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ผมตั้งเปลี่ยนชื่อตัวนี้ใหม่นะครับ เป็น string JSON เป็น JSON string แล้วกันเนาะ โอเคนะ แล้วก็ยัดตรงนี้ลงไป result ก็จะไม่ซ้ำละ โอเค เราก็จะบอกไปว่า อันนี้เป็น context เนาะ toast นะครับ ก็บอกว่า today is today นะครับ today ก็คือนะฮะ ค่าที่เรารับเข้ามานะฮะ อ้าว today today โอเค แล้วก็ toast แป๊บเดียว จากนั้นนะครับ เราก็มาเช็ค result ว่ามันเป็นอะไรนะครับ result ของเรามี 2 กรณีครับ มี OK แล้วก็ error นะครับ มาเราก็มาเช็คกันเลย วิธีเช็คก็ไม่ยากครับ เนื่องจากมันเป็น string เนาะ แล้วก็ if result dot equal ignore case ก็ได้ครับ แบบนี้ง่ายดีนะครับ ถ้ามันเท่ากับ OK นะครับ จะให้ทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ถ้าโอเคผมก็อาจจะบอกว่า อะไรดี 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 ถ้าโอเคนะครับ ก็อะไรดี ใช้เป็น result ตัวนี้นะครับ result set text นะครับ เนื่องจากมันมีตัวแปรที่ชื่อว่า result อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง result ตัวนี้เป็น string แต่ว่า result ที่เราต้องการคือ result ที่เป็น text view นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ result เราก็จะอ้างตัวแปรตัวนี้จากชื่อ activity ของเรานะครับนะแล้วก็มาเริ่มที่ main activity dot this dot result นะครับ ก็จะได้เป็น text view มานะครับ แล้วก็ dot set text ให้มันฮะ set text เท่ากับ welcome นะฮะ welcome แล้วก็บวก Response ลงไปนะครับ โอเค response ก็คือข้อความที่เรารับกลับมานะครับ แต่ถ้าหากไม่โอเคก็คือ else นะครับ ก็แล้วก็ set text ไปอีกว่า แล้วก็ใส่ response ลงไปเลยเนาะ โอเค แค่นี้นะครับ อ่ะ แค่นี้แหละ เราก็จะมารันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รันเลยแล้วกันเนาะ run as Android application นะครับ เรามาดูซิว่าทำอะไรอยู่ มันกำลังติดตั้งเนาะ โอเค เดี๋ยวรอมันสักครู่ โอเค success แล้วครับ มาดูที่ emulator เลยนะครับ มาแล้ว ช้าจังเลย โอเคครับ เราก็จะพิมพ์ไปว่า นัดเหมือนเดิมนะครับ โอเค หลังจากกด submit ไปนะครับฟลิปนะฮะ your name is too short today is Sunday นะฮะข้อความมาหมดเลยนะครับ โอเค งั้นถ้าผมพิมพ์ต่อไปอีกว่า nutty นะฮะ แล้วก็กด submit นะฮะ ก็จะบอกว่า สวัสดี nutty today is Sunday นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้ข้อความที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วเราได้ข้อความแค่ชุดเดียวนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่ว่าสคริปต์ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะดัดแปลงได้นะครับ อันนี้ผมทำเป็น sample เนาะ ก็จะได้ให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ก็ถ้าอยากทำแบบไหนก็แล้วแต่คุณครับนะฮะ ดัดแปลงได้เรื่อยๆนะครับ ตาม step เลยนะฮะ เห็นไหมครับ JSON ก็ไม่ได้ยากฮะ แค่เราต้องทำความเข้าใจมันก่อนนะครับ แค่นั้นเองครับ ถ้าเราใช้เป็นแล้วทุกอย่างก็หมูหมูไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงจะชอบกันนะครับสำหรับ part นี้เป็น part สั้นๆนะฮะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุก user ด้วยนะครับ อีกครั้งนะฮะอีกครั้ง หลังจากล่าสุดผมโพสต์วิดีโอฮะไปนะครับ ก็มีคนมา Subscribe ผมเพิ่มนะฮะโอ้ตอนนี้ 198 คนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยว part หน้านะครับ ผมจะสอนอะไรดีนะ ก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าจะสอนอะไรนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากให้สอนอะไรนะก็โพสต์มาได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมานะฮะ โอเค งั้นก็ part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกัน แล้วพบกันใหม่ part หน้านะครับ อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่องไหนก็ลองโพสต์ถามผมดูได้ ถ้าผมทำเป็นผมก็จะทำวิดีโออัดขึ้นมาให้ ถ้าไม่เป็นก็จะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ โอเค งั้นผมไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
숨겨도 twinkle 어쩌나 눈에 확 띄잖아 베일에 쌓여 있어도 나는 twinkle 티가 나. 딴 사람들도 다.